จังหวัดลพบุรีจัดงานมหกรรมความสำเร็จการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน วันที่ 21 สิงหาคม 2568 เวลา 11 นาฬิกา ที่หอประชุมอำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี นายประยูร สิริวัลรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานเปิดงานมหกรรมความสำเร็จการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนจังหวัดลพบุรี ซึ่งจัดขึ้นโดยการบูรณาการความร่วมมือจากหน่วยงานทุกภาคส่วนภายใต้ศูนย์อำนวยการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนจังหวัดลพบุรี โดยมีนางบันทิตาหมื่นพรหมพัฒนาการจังหวัดลพบุรีหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัดภาคีเครือข่ายคณะกรรมการบริหารศูนย์อำนวยการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดอำเภอหรือสจพจ.สจพอ.เข้าร่วมกิจกรรมกว่า 100 คนสำหรับมหกรรมความสำเร็จการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนจัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเผยแพร่ผลสำเร็จในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน เสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชนและกระตุ้นให้ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการพัฒนาซึ่งกิจกรรมภายในงานประกอบด้วยนิทรรศการความสำเร็จด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนจากทุกอำเภอและเครือข่ายการสรุปผลการขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพชีวิตผ่านวิดีทัศน์เวทีเสวนาในหัวข้อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนแบบบูรณาการและการจัดแสดงนิทรรศการความสำเร็จการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนจากภาคีเครือข่ายทั้ง 11 อำเภอรวม 13 บูธทางด้านนายประยูร สิริวัลรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีกล่าวว่ารัฐบาลให้ความสำคัญกับการพัฒนาคนทุกช่วงวัยการสร้างโอกาสและความเสมอภาคในสังคมรวมถึงการลดความเหลื่อมล้ำโดยเฉพาะกลุ่มคนยากจนและผู้ด้อยโอกาสซึ่งการจัดกิจกรรมในครั้งนี้เป็นการแสดงให้เห็นถึงความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในการแก้ไขปัญหาและพัฒนาคนในทุกมิติอย่างเป็นรูปธรรมอย่างยั่งยืนต่อไปขอขอบคุณภาพข่าวจากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรีสถานีข่าวลพบุรี Breaking News TV อัครพลศรีดีรายงานสวัสดีครับ